ใน 7 วันข้างหน้านี้คุณกำลังจะเจอกับพลังงานใดกันนะคะ จะมีข่าวดีหรือมีเรื่องไหนที่ต้องระวัง วันนี้เดี๋ยวเราจะให้ไพ่มาเล่าเรื่องราวกันนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับพลังงานในช่วง 7 วันข้างหน้านี้ค่ะ สิ่งไหนที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณลูกดวงนะคะพลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึงนะ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะ มาดูกันค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Six of Swords นะคะ คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรค เรื่องราวที่เศร้าสร้อยนะคะ หรือปัญหาอุปสรรคใด ๆ ไปได้นะ บางท่านอาจจะมีแนวโน้มในการไปต่างจังหวัดนะคะ หรืออาจจะได้เดินทางท่องเที่ยว เกิดขึ้นกับตัวตนของคุณในช่วงนี้ Queen of Swords ค่ะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดและชัดเจน ตัดสินใจจะลงทุนต่อไปหรือไม่ ตัดสินใจเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานของคุณที่มีอยู่ ตัดสินใจในการปิดจบหนี้สินหรือเคลียร์ปัญหาต่างๆ ในช่วงนี้ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณลูกดวงจะต้องเข้มแข็ง และใช้สติของคุณในการที่จะขจัดอุปสรรคเหล่านี้ออกไปนั่นเองนะคะ Nine of Coins นะคะ การเงินคุณจะดีนะคะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าการเงินค่อนข้างดีในช่วงนี้ แต่บางท่านอาจจะเหงานิดนึง เพราะว่าอาจจะโสดอยู่หรืออาจจะไม่ค่อยได้เจอกับคนรักนะคะ The Fool คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ นะคะ ใครบางคนที่ยังไม่เคยลองเริ่มต้นทำธุรกิจอันนู้นอันนี้ ยังไม่เคยลองอยากจะเปิดใจหางานใหม่ ๆ เลย อาจจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ ๆ อะไรบางอย่างเพื่อตัวเองเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และ Ace of Coin ตัวตนของคุณจะมีแนวโน้มที่คุณจะได้เจอกับโชคลาภหรือจะมีโอกาสทางด้านการได้รับงานใหม่ๆ ใครบางคนที่ตกงานอยู่อาจจะมีโอกาสเป็นอิสระจากงานเก่า แล้วมาเริ่มต้นงานใหม่ๆ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมไปถึงอาจจะมีเกณฑ์โชคลาภดังนั้นในช่วง 7 วันข้างหน้านี้ ใครจะซื้อลอตเตอรี่หรือใครจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่ลองดูนะคะ ตัวของคุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะรับทรัพย์รับโชคค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันเป็นของคุณ เป็น energy ของคุณสามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยนะคะ ยังไงขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภตลอดทั้งปีค่ะ